Rolex ที่มีเพียงแค่ 56 เรือนในโลกเป็นอย่างไรวันนี้uherehere พาไปดูครับผม และนี่คือรายการ เจียบครับทุกคน สวัสดีครับเฮตี้
สวัสดีครับคุณยู
สวัสดีครับโอ้โห กลับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้เป็นวันดีเรากลับมาเจอกันอีกแล้ว
รายการเรา ไปนี่อย่างกับงานวัด
เฮ้ยมันเป็นศัตรูใหม่ไงศัตรูใหม่ไง
ผมไม่รู้ภาพในกล้องเป็นยังไงนะครับคุณวุฒิ
RGB RGB
ตอนนี้นี่ศัตรูเราปรับปรุงไปเยอะแยะแล้วนะครับ
เฮ้ยเราต้องพัฒนาดิเราแบบได้เป็นแขกรับเชิญอันมีเกียรตินะ ฮะ
แล้ววันนี้เนื้อหาเนี่ยวันนี้เราจะทำเรื่องอะไรกันเนี่ยได้ข่าวว่า เฮียโชคไปใช้เงินอีกแล้ว
ใช่
คิดป่ะ
คือหลังจากที่เราเนี่ยได้นำเสนอมุมมองคุณค่าเชิงความงามมาบ่อยเข้าบ่อยเข้าส่วนมากเราก็จะเลี้ยวไปทางแกรนด์ seiko หรือว่าเราเลี้ยวไปทางนาฬิกาแบรนด์อื่นแต่วันนี้เราเลี้ยวรถกลับมาสู่จุดเริ่มต้น
ครับ
นั่นคือ
คือ
Rolex
Rolex ครับวันนี้เราจะพูดเรื่อง Rolex มีรุ่นใหม่ๆออกมาให้พูดแล้วเหรอครับ
อันนี้เป็นรุ่นเก่าแต่ว่าอาจจะเป็นโฉมที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีได้
อ่ะโอ้ยตื่นเต้นตกใจ โฉมอะไรครับท่านผู้ชม
รถยังมีชุดแต่งเหตุใดแต่เล่า Rolex จะไม่มีเฮีย
อ๋อสาย modify ใช่ไหมครับ
คือเราเคยพูดไปในคลิปเก่าๆแล้วว่า
อ๋อ
Rolex เนี่ยมีการ modify นู่นนี่นั่นมีการ custom ก็ นี่ครับเฮียโชคครับเขาก็ได้เดินถลำลึกเข้าสู่สาย นั้นเรียบร้อยแล้ว
นี่เปิดซิงเฮียโชคเลยละเรือนแรกเลยใช่ไหม
เปิดแบบ
ปกติคุณยูชอบสายโมป่ะ
ชอบ
<laughs> โมอะไรโมขนาดนะโมอะไร
เขาเรียกเป็นสีเพราะเลิก
<laughs>
ก็ นี่ครับก็วันนี้ที่จะเอามารีวิวให้ดูครับเป็น Rolex Custom
ครับ เหรอโอ้โห
ของค่าย Conqueror
โอ้โห
ถ้าออกเสียงผิดขออภัยอย่าด่ากัน
ผมไม่รู้จักครับค่ายเนี้ยไม่เคยได้ยินชื่อเลย
Conqueror
เอาเหรอ
ก็คือ วันนี้เราเอาหยิบยกเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่พอดีเฮโชเขาเห็นว่ามีการซื้อขายอยู่ในกลุ่มแบบ ก็เคยเห็นมาบ้างแล้วคือจำนวนมันก็ค่อนข้างน้อย เขาก็เลยลองแบบใช้เงินอะเศษเงิน ดีดนิ้วแล้วนาฬิกาเข้ามา
เช่นเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะหมายความว่ามันคือนาฬิกา Rolex แท้ๆแต่ว่าเอาไป
ใช่
อะไรล่ะปรับแต่ง
ใช่ใช่จูนไปจูน
ด้วยทุกอย่างจูนไม่ใช่ละ
ขอให้ความรู้อันนี้คือ ไอ Conqueror เนี่ยเป็นค่าย custom ค่ายหนึ่งในโลกนี้
ครับ
จริงๆแล้วในโลกเราเนี่ยมีค่าย custom นาฬิกา Rolex หลายหลายแบรนด์หลายหลายยี่ห้อมาก
เฮ้ย เอางี้เราเชิญเจ้าตัวมาดูมาคุยเลยดีกว่าสวัสดีครับเฮียโชค
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไหนอยู่นี้
สวัสดีครับ
อย่างงี้
เฮียโชคไม่อยู่ตรงกลาง
เฮียครับไอ แบรนด์ custom นี่มันมีแบรนด์อะไรดังๆมั่ง
ถ้าดังๆก็หลุยเอลาด
อืม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs> ก็มีโปรฮันที่คนไทยรู้จักเยอะ
อ่า
อีกอันนึงใช่
โปรฮัน
อะไร mass mass นะ mass mass
แมดปารีส
เออ
แมดปารีสนี่ก็ ออกแนวมีงานศิลปะที่มีการแกะสลักด้วยนะเคยเห็นอยู่อันหนึ่งแต่ที่หลักๆส่วน
เราไปทำ Mad Bangkok
ใหญ่งาน custom เนี่ยก็จะเป็นแบบที่นิยมก็คือจะเป็นสีรมดำอ่ะพูดง่ายๆคือรมดำ
อ่าถ้า
จริงๆมันเริ่มต้นจากพวกเซเลบริตี้
อ่า อืม
คนดังๆอ่ะกูอยากใส่นาฬิกาแพงๆแต่ไม่อยากซ้ำใครก็ไปทำกรรมวิธีที่มัน
อ่า อ๋อ
custom ที่มันไม่เหมือน
ถ้าใครนึกออกที่มีคลิปหนึ่งที่เป็นโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์มาโชว์นาฬิกาตัวเอง
อ่า
ก็มีเหมือนมี Submariner สีดำอยู่
อ๋อเหรอ
อะไรประมาณนั้นยี่ห้อดังๆก็จะมี
อ่า
Titan Black ใช่ไหม
อ่า
มี Black Pink ไม่ใช่นั่นดา
ไม่ใช่แล้ว
นั่นนะ
คองโกแบล็ก
Titan Black Mad Paris โปฮัน
<laughs> อ่า อ่า
แล้วก็ที่เข้ามาตั้ง shop ในประเทศไทยชื่ออะไรครับเฮีย
แบล็คเคน
Blacken ใช่ไหม
อ่า
คือสะกดชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ
โอ้โหนั้นผมเห็นราคาแล้วผมไม่สนใจเลย
ทำไม
ราคา
ราคาต่อเรือนเนี่ยคือถ้าพู
ถูกไป
ค่า modify โหดมาก
ดถึงอย่างเช่น Submariner ที่เราซื้อขายกันเนี่ย
อืม
สีดำเนี่ยก็จะอยู่ราคามือหนึ่งใช่ไหมราคาประมาณ 300,000
หมายถึง Rolex ทั่วไป
Rolex ทั่วไป
อ่า
อืม
แต่ถ้าไป modify
ครับ
ผมเห็นอย่าง Titan Black หรือ Mad Paris เนี่ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยราคาก็ตก ล้านนิดๆ 3,000 เหรียญ
เออ ใช่ที่เห็นนั่นคือมิวเกามิวเกาทำเป็นสีดำอะ
อ่า
1.2 ล้าน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นนาฬิกาสายนี้คือ แทบถ้ายิ่งสั่งทำด้วยอ่ะ ราคาไม่ต้องคุยนะคือเอาสายแก่ใจ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บแน่นอน
เจ็บและจุก
ใครซื้อนาฬิกาอันนี้คือเชิงมูลค่านี่กะว่าขึ้นนี่ขึ้นแน่ขึ้นอะไรครับเฮีย
ดอย
ขึ้นดอย
<laughs>
ก็ประมาณนั้น
<laughs> ยืนหนาวแน่นอน
คือผมก็ไม่เข้าใจนะคนที่ไปซื้อนาฬิกาแบบที่เป็นแต่งมาแล้ว modify มาแล้วเนี่ย
อ่า อืมอืมอืม
ว่าก็คงเป็นความชอบส่วนตัวนะ
จริงๆมันมีแบบแต่งมาแล้วกับเราไปติดต่อให้เขาแต่งในแบบที่เราอยากให้เป็น
อืม เอาของ เราไปให้เขา
custom made custom made เลย
ถูกต้อง ค่าทำก็ราคาพอๆกับค่านาฬิกาครับ
แบบ
ผมเคยเห็นแต่แบบในร้านเพชรร้านทองในเมืองไทยเนี่ยเขาก็รับนะ สมมติเราได้นาฬิกามาเราอยากให้เขาฝังเพชรแบบไหนอะไร
ฝังเพชร
อ่าอ่าอ่า
ยังไง ฝังมุกก็ได้นะ ฝังไหม
ฝังมุกเออก็เป็นแบบสีมุกสีมุกเหลือบๆนะสีมุกเหลือบๆอ่า
<laughs> ฝังเพชรฝังเพชร
ไม่ใช่เห็ดหูหนูที่เขาเห็นกันตอนนี้อ่าโอเคนะ
นะครับ นะครับ
ก็ประมาณนั้น
อ่า
เพลินวันนั้นผมเห็นในอินเทอร์เน็ต
อ่า ครับ
ก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันกวักมือเรียกเราว่ะ
โอ้โห
โอ้โห ถ้าอะไรที่มันตะกิดใจอะซื้อไปเลยครับมันเรียกกันเลยนะ
<laughs> มันเรียกว่า
แสดงว่าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ ไม่ได้
ผมหานาฬิกาเรือนอื่นอยู่
ตั้งแต่ต้น ได้ข่าวว่ามองยี่ห้ออื่นอยู่
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แล้วก็
เฮ้ยใช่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 
ดันไปเจออันนี้สะดุดตา
เห็นรู้สึกว่าเออใช่จริงๆผมดูอีกอันนึงเป็น
อ่า
Tudor Black
อื
Two Door Black
ม ทูดอทูดอ
Two Door แล้วมันคือแบบดำทั้งเรือนเลย
อ่า
เป็น modify เหมือนกัน
ใช่แต่พอมาเจอเรือนนี้คือมันเป็น Rolex Conqueror
อืม
อ๋อ
แต่มันเป็น Rolex ซึ่ง ก็อันนี้ต้องบอกว่าราคาที่เขาขายกันในตลาดเมื่อปีนู้น ก็แพงจริงๆ
โหเมื่อกี้นะทำ research
แล้ว
4-5 แสน
เจอแพงสุดอะขายกัน 650,000
นะขอดูได้ไหมขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับเฮียได้ครับเฮีย
แต่ไม่มีคนซื้อนะเห็นคนขาย
ไม่ใช่
<laughs> เห็น
มีมันก็มีแหละ
เห็นเห็น650,000
ตอนไปซื้อก็คือ เช็คให้แต่ว่าไม่สามารถเช็คว่าแท้ปลอมได้
อืม
คือเหมือนแบบเราเอาเข้าศูนย์เนี่ยเช็คไม่ได้นะแท้ปลอม
อื
แต่เช็คว่าเครื่องอะแท้แล้วก็ทุกอย่างซีรีส์ใบนี้เวลาซื้อนะครับก็ได้กล่องนะครับ
ม อืม นี่โลโก้
อ๋อ
<laughs> นี่แล้วบอกอันนี้
ก็โลโก้ Conqueror แล้วก็เป็นรูปหัวกะโหลก
อ่า
นะครับใส่มงกุฎ
อันนี้คือเป็นกล่องนาฬิกาหรือว่าอะไรอะเดี๋ยว
เป็นกล่องของค่ายอ่ะเขาทำมาเลย
ไม่ใช่มันคือมีนาฬิกาข้างในไหมหรือมีแต่สาย
มีแต่สายกับใบนะครับข้างในมีให้อีก2สายนอกจากสายลมดำแล้วก็
อ่า อ่า อืม อืม
มีสายยาง เป็นสี เทาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็สีดำอีกอันหนึ่ง
อืม
นี่สีดำนะครับ ซึ่งเราคงไม่ใส่สายยางเนาะ
อืม
นี่สีดำ
อืมแล้วมีอะไรอีกครับเฮียอ่า
แล้วก็มีใบ Rolex แท้
อันนี้เป็นใบไทยใช่ป่ะ
ใบ อันนี้เป็น Rolex บางกอกด้วยใบไทย
อืม
นะครับ มาจากไทม์ไมดัสนะครับแล้วก็นี่เป็นใบซีรีส์ของเขาก็คือ number 10/56
อ่า
นะครับแล้วก็นี่เป็นคู่มือ มีการันตีของ เนี่ย
คอนคัลเลอร์
ของ Conqueror แล้วก็มีสายให้อีกหนึ่งข้อ นะครับ แล้วก็ มีอะไรบ้างอ๋อนี่
อืมอันนี้คืออะไร
pusher ไขควง อันนี้เขาให้เป็นไขควงนะครับอันเล็กๆ
เอาไปทำอะไรครับ
อะไรนะเปลี่ยนสายไง
เอาไปทำอะไร อ๋อเหรอนี่คือไปเปลี่ยนสายเองเลย
ข้างหนึ่งเป็นไขควง
ว้าว อ่า
ข้างหนึ่งเป็นเหมือนกับตัวต่อตัว pusher
ตัวกด อ่า
นี่ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งเป็นไขควง นะครับ ก็ถือว่าสวยงามทีนี้มาส่วนที่ตัวนาฬิกานะครับก็ รมดำทั้งเรือนก็เป็นแบบ DLC นะครับก็จะมีโลโก้ Conqueror อยู่ตรงกลาง ตกแต่งใหม่ทั้งหมดกระจกเป็น sapphire เหมือนเดิมมีขอบฟิล์มนะครับส่วนสาย นะครับจะเห็นว่าเนี่ย มันมีตรงกลางเนี่ย เป็นมีความเงาพิเศษแล้วก็ตรงข้างๆเป็นด้านแต่สีดำทั้งเรือน นะครับหน้าส่วนด้านหลังก็จะมี
อืม
ตอกหลังเพราะปกติด้านหลังฝา Rolex ก็จะไม่มีอันนี้มี นะครับมีลาย ผลิตปี 2010 มี 10 ทับ นี่
อ่า
10 ทับ
56
ต้องไปถ่าย macro อ่ะพุทธเนาะ
อืม
เนี่ย 10/56 แล้วก็มีโลโก้ เป็น ตัวหัวกะโหลกนะครับสวยงาม ประมาณนี้ ถ้าใส่แล้วขึ้นข้อไหมโอเคก็ประมาณนี้ครับ
หมุนมาแล้ว
ตัวเคลือบดำเนี่ยได้ข่าวว่ามันมีศัพท์เทคนิคของวงการการเคลือบ
อ่าใช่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 คือ
ใช่ไหม ที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ย
อันนี้เดี๋ยว
อ่า
มี
ก็หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันดำสงสัยว่ามันทำไงให้ดำไปลมดำหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ครับคือบางคนอาจจะเฮ้ยโหก็แค่เอาไปลมดำทำไมมันแพงจังไปทาสีเอ้ยทำไมมัน
ทาสี ทาสี ชอบป่ะทาสี
อ่า
เออ
มันเค็มอะไม่เคยชอบเลย <laughs> ไม่เคยเลยเขาว่ามันเค็มไง
เอาอะไร ไม่ใช่ทาสีไม่ใช่เอานาฬิกามาเอาสีสเปรย์พ่น
เอออันเนี้ยเขาใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
คือการเคลือบมาที่นี่แหละมันมีอยู่อย่างคือ
มัน
อะไรนะเฮียโชคมีชื่ออะไรนะ
C C C เลยนะ
DLC
มันใช้กระบวนการที่เรียกว่า DLC
เรือนเนี้ยเรือนของเฮียโชคเนี่ยคือ DLC
ใช่
ที่ผมเคยได้ยินก็คือมี PVD ด้วย
ใช่
และ DLC
DLC เนี่ยเป็นแขนงหนึ่งของการ PVD เป็นการเคลือบโดยใช้สมบัติทางเคมีเป็นสมบัติทางฟิสิกส์ก็คือใช้ให้อนุภาคมันตกลงมาบนนี้
ที่ให้ยูพูดนี่เพราะว่ายูเองจบอะไรมานะครับ
วิศวะเคมีครับ
นี่จบวิศวะเคมี
โอเค
material นะครับ
<laughs> ครับผม
เมื่อกี้ยังนั่งมึนอยู่เลยครับ
ก็ <laughs> โอ้โห แม่งไม่ได้ใช้เลยอะโคตรไกลตัวแล้วแบบ ก็คือไอ้วิธีการเคลือบแบบนี้เราจะได้ชั้นฟิล์มของคาร์บอนสีดำที่ผิวบนนี้
อันนี้คือ DLC
ใช่ใช่
Diamond Like Carbon
ใช่ก็คื
Coating นะครับ
อดำเหมือนคาร์บอนแต่ว่าแข็งแกร่งเหมือน diamond ถ้าพูดกันง่ายๆเพชรย้อมเป็นสีดำ
เหมือนเพชร
<laughs> ไม่ก็ยังไงคือหลายคนเอ้ยแล้วบอกยูบอกว่าฟิล์มมันคือฟิล์มบางๆไม่ใช่ครับคือมันเป็นศัพท์เทคนิคที่เรียกว่าสิ่งที่หุ้มชั้นบางๆเนี่ยว่าฟิล์ม
พูดคือเคลือบปุ๊บมันก็เหมือนเป็น
เป็นฟิล์มมาแปะ
ชั้นบางๆ
แต่คือมันไม่ได้บางมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยเหมือนฟิล์มง่อยๆไม่ใช่
บางแบบไหนครับเท่าไหร่บาง
0.02
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไมครอนเออ
คือไม่ว่าจะเป็น
<laughs> แถไปไกลแล้ว
PVD DLC มันคือการเอา
อืมอืม
อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมาเคลือบผิวน้ำมันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่คือเคลือบระดับชั้นโมเลกุลเป็นบางๆขึ้นมา
ระดับชั้นโมเลกุลเลย
ใช่ครับผม
ขนาดนั้นคือมันก็เป็นสารเคมีอ่ะนะครับ
อืม
ก็ทีนี้ พอพูดว่าเคลือบปุ๊บผมก็คิดไปถึงแบบ รอยที่จะเกิดขึ้น อย่างล่าสุดผมไปซื้อนาฬิกายี่ห้อหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
มันเป็นRose Gold PVD
อืม
ปุ๊บผมดูปุ๊บโอ้โหมันเป็นเคลือบนี่หว่าผมก็กลัวว่าถ้าไปใส่ปุ๊บเป็นรอยเนี่ยไอ้ที่เคลือบมันก็หลุดไป
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็เลยเปลี่ยนใจไม่เอารุ่น rose gold เคลือบกูก็เอารุ่นสเตนเลสสีเงินธรรมดานี่แหละเพราะมันขัดได้ง่าย
แล้วรถโกขัดก็กลายเป็นสแตนเลส
rose gold ขัดก็กลายเป็นสเตนเลสนึกออกไหม
อ๋อ
<laughs> ไม่แต่พวกนี้มันก็ทนทาน
ทนไหม
แรงอยู่เพราะมันเป็นคาร์บอนเคลือบมาอย่างเดียว
ไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
คือถ้า DLC เนี่ยมันจะทนครับเคลมเลยว่าทนนะแต่ถ้าเป็นตัวแบบว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
PVD ด้วยสารอื่นที่ไม่ใช่คาร์บอนเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะไม่ทนเท่า
ใช่ซึ่งถ้าเราไปหาข้อมูลเองก็เจอส่วนมากเขาจะเคลมบอกว่าเนี่ยมันเคลือบแล้วจะแข็งแรงขึ้นนะโดยการที่มีคาร์บอนเคลือบอะไรเงี้ยก็จริงๆก็เป็นจริงตามนั้นแหละ
อ่า
ใช่ก็คือ
ลองไหมลอง
อืม ไม่ต้องลองก็ได้ครับไม่เป็นไรเกรงใจเกรงใจ
<laughs> ก็แล้วก็ ได้ข่าวว่าก็สีมันก็จะดำเนาะแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนสีนะถ้าเป็นแบบเครื่องแบบแพงอ่ะ DLC อ่ะนะครับ
อ่าใช่ อ่าอ่ามันไม่ซิดไม่อะไรอยู่แล้ว
ใช้เวลาการทำก็ยากกว่า
ใช่ใช่ไม่ซิดไม่จางไม่เสื่อม
นะครับ
ต้องบอกที่ซื้อมา
แล้วเป็นไง อ่า
เพราะหนึ่งคือ ตัวนี้เป็น limited 56 เรือนทั่วโลก
เฮ้ย ว้าวไซส์56
แต่ 56
edition size 56ไง
56
ไม่ใช่โว้ย
56เรือน
49
<laughs> ไม่ใช่มันคือ edition size 56เรือนเออ
เอาเลย อ๋อ
คือมีแค่56เรือนอันนี้เป็น run serial เบอร์10
อุ้ยเลขสวยนะ
ก็เห็นปุ๊บรู้สึกเฮ้ย มันมีน้อยอ่ะ
อ่า
แล้วก็เห็นวันที่หนึ่งคือ limited
ครับ
นะครับสองคือราคา พอผมเห็นราคาที่เขาประกาศขายก็เทียบกับราคาเมื่อปีนู้นเหมือนมี
อืม
อืม
คนเจ็บแทนเราแล้ว
อ่า
<laughs> ก็แน่นอนอ่ะราคาของพวก custom เนี่ยจะตก
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้น
อ
อย่างที่เฮียบอกว่าผมนี่
ืม
อ่า
สายคุ้มค่าเพราะฉะนั้นเราก็ดูตัวนี้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อมาใส่เนี่ยทนแล้วราคาเนี่ยมีคนเจ็บมาแทนแล้ว
อ่า อ
ก็ไม่น่าตืกกว่านี้
ม
อ
ไม่น่า
ื
เพราะฉะนั้นต่อให้ขายก็จะประมาณนี้แต่ต้องดูว่าปลอมเปล่านะ
ม
พูดถึงดูยากเหมือนกันเกิดไปเอาสายสเตนเลสปลอมๆมาเคลือบเงี้ย
ตอนรับ ตอน
อืมเดี๋ยวตอนรับไปรับที่ไหนเนี่ย
เฮีย ตอนรับไปรับที่เซ็นทรัลเวิลด์ เขาเรียกเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมไม่ใช่เวิลด์เทรดใช่ไหม
อ่า
น่าเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เอาเซ็นทรัลเวิลด์โอเค
เซ็นทรัลเวิลด์
ก็ไปเช็คที่ ร้านนาฬิกา Expert Watch
อ่าเจ้าดีเจ้าเดิม
แล้วเขาเช็คอะไรอย่างนี้
ทีมช่างบอกว่าเช็คว่าเครื่องอ่ะเดินเรียบและแท้หรือเปล่า
แล้วมันเขาเปิดฝามาดูไหม
ไม่ได้เปิดเพียงแต่ว่าเช็คว่าการเคลื่อนของเข็มเนี่ย ความถี่
อ่า
ถูกต้อง
เช็คกำลังเครื่องอันนั้นก็แค่วางวัด
เขาก็เช็
ก็ไม่ได้ยากเนาะ
คประมาณนั้นเช็คผ่านเครื่องไม่ได้เปิดฝามา
ซึ่งซึ่ง
ก็เสี่ยง
ซึ่ง
เฮ้ยแต่นาฬิกาจีนเดี๋ยวนี้ทำดี
ของ ซึ่งของจีนเดี๋ยวนี้กำลังดีมากเลยนะของที่เดินออกมาเหมือน
กำลังเหมือนมาทุย
<laughs> โห
อีกอันนึงเขาก็ดูตัว
ดูยากเนาะ
หน้าปงหน้าปัดไอตัว
เออ
serial number กับบัตร Rolex เพราะได้มาเนี่ยมันจะมี ตัวของ Conqueror เนี่ยเป็นการ์ดให้
อืม
run เลข
ครับ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นการ์ด Rolex
อ
การ์ด Rolex กับือันเนี้ยคือตรงกัน
ม ก็ถือว่าสบายใจไปเปราะหนึ่ง
แต่ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเครื่องอันนี้เองเสีย เข้า service ที่ Rolex ประเทศไทยไม่ได้นะครับ
อ่า
คือนาฬิกาสาย Modify ทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ไม่สามารถเอาเข้าสู่ Rolex ได้อีกแล้ว
แปลว่าคือ
อ่า
modify ปุ๊บ Rolex ก็
ไม่รับประกันแล้ว
ไม่ได้ประกันแล้ว
ตัดหางปล่อยวาฬเรียบร้อย
ก็คือต้อง
อ่า
น้อมต้องพร้อมที่จะรับ
ความเสี่ยง
ความเสี่ยงอันนี้ด้วย
แต่แน่นอน Rolex ก็จะมีประเทศไทยเนาะก็จะมีช่างเยอะอยู่ก็จริงๆถ้ากังวลไม่ถึงขนาดนั้นไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
โอ้ยสบาย ก็ ร้านอะไรอะไรเปิดวัดก็ได้เนี่ยใช่ถ้าเป็นสปอนเซอร์ได้พูดชื่อเต็มแล้ว
<laughs> ก็ประมาณนั้นส่วนความประทับใจที่ได้เห็นได้สัมผัสก็รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็สวยงาม รู้สึกสวยสวยอ่ะ
อันนี้คือเอารุ่นฟิล์มมาทำใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์เก่านิดนึงนะครับไม่ใช่เซรามิก
อ่า อืมถามความรู้สึกเฮียตี้บ้างเป็นไงเป็นไงเรือนนี้
ความเหมือนเนาะ
ชอบไหมชอบไหมปอเหมือนไหม
คือ เป็นอารมณ์ที่พอจับปั๊บเนี่ย เฮ้ยไม่รู้เลยว่าแท้ไม่แท้ คือเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยมีสายนาฬิกาของค่ายอย่างนี้
อืมอืม อืม
นึกออกไหมแล้วก็พยายามจะแน่นอนทฤษฎีต่างๆว่าจะดู Rolex แท้ไม่แท้
ใช้ไม่ได้
มันก็ถูก modify ไปเกือบหมดแล้ว
มันก็ดูได้บางๆแบบดูแค่โลโก้ตรงนู้นนี่นั่น
ก็ feeling ก็ได้แค่ว่าอ่ะจับน้ำหนัก ก็ถามอารมณ์แรกคือสวยดี
อ่
แล้วก็คิดว่าคน
อืม
า
ที่ซื้อสายนี้คงเป็นสายที่แบบเขา
deep เลยว่า deep เลยว่า
อะไรดีล่ะ
พูดดีๆครับเฮียเมียผมฟังอยู่ครับ
เขาลึกเขาลึกเขาชื่นชอบมาก
ลึกแล้วเขาลึกแล้วเขาลึกคือซื้อเพราะว่าความชอบส่วนตัวเป็นหลักก่อนเลย
อ่า อืมใช่
ใช่ไหม แล้วก็ส่วน invest เมื่อกี้เฮียโชคก็บอกแล้วว่าในการ modify เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าทุกรุ่นจะขึ้นหรือจะลงมันก็แล้วแต่รุ่นเนาะ
อืมอืม
ลงแน่นอน
บางแต่ว่ารุ่นนี้ไงต้องอย่างนี้ก่อนต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า Rolex สมมติว่า Rolex มา
อืม
อืม
original ราคาเท่านี้
ครับ
ถ้าโมปั๊บราคาขึ้นแพงกว่า Rolex original แน่นอนอันนี้คือ basic ก่อนเลย
ใช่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 
อ่าใช่ใช่ใช่
ณวันแรกเนี่ยหรอไหม
อ่าอ่า
สมมุติว่าได้ Rolex มาค่ายทุกค่ายเขาเอา Rolex แท้ๆมาเนี่ย
อ่า อ่า
แล้วเขาก็ไป modify เพิ่มคงไม่มีใครโมแล้วก็คิดถูกลง
อ่า
อ่
อ่าใช่
ถูกไหม
า
เพราะมันเสียแรงเสียอะไรทำอ่า
ถูกว่ามันจะแพงขึ้นตอนโมปุ๊บแล้วก็ประกาศขาย
อ่า อ่า
ทีนี้พอแต่คนที่ซื้อไป
อืม
ครับ
ปั๊บ มันจะมีโอกาสขึ้นหรือลงผมว่าก็มีทั้งสองทางนะ
เพราะว่ามันทำน้อย
ถ้าบังเอิญมันฮิตมันอะไรมันอาจจะมีขึ้นก็ได้แต่ผมว่าโดยทั่วไปมันน่า
อ่า
จะลง
จะลงนะ
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆในตลาด collector หลายวงการนะในตลาด collector หลายๆวงการเนี่ยการทำเพิ่มจากสิ่งเดิมที่มีอยู่เนี่ยส่วนมากจะเหมือนจะไม่ค่อยทำให้ราคาขึ้น อย่างถ้าวงการผมโมเดลเนี้ยงานปั้นเนี้ย ตัวที่ผมเก็บเองอ่ะผมทำสีเพิ่มกับทุกตัวเลยนะ
เอาล่ะ
ราคาลงไหมครับ
คือว่า ลงเดียว <laughs> คือมันมามันเดิมๆบางทีมันไม่สวยในความรู้สึกเรา
ทำสีคือคุณยูไปทำเอง
ให้ช่างทำก็เสียค่าเพิ่มครับอีก
อ๋อ
ยูชอบทาสีเหรอ
อะไรเงี้ย มันเค็มอะไรเนี่ยลองหลายทีแล้วไม่เอาไม่ใช่ก็นั่นแหละครับ
อ๋อ
แต่คือนักสะสมส่วนมากจะไม่ค่อยนิยมกันส่วนมากจะเน้นเก็บเดิมๆซึ่งไม่ว่าทำสวยแค่ไหนแบบเดิมๆแม่งขายเร็วกว่า
อ่า ขายดีกว่า
ใช่
มันก็ใช่แหละแต่อันนี้มันเป็นสายสิ่งที่บอกแล้วอ่ะคือต้องการความเป็น
อืม
unique limited
อ่าใช่ใช่
อืมใช่ใช่
ไม่ซ้ำใคร
ใช่
แล้วก็บอกให้โลกรู้ว่ากูอะป๋า เนอะไหม
เออ
คือ
รวยโว้ยจะบอกนี่แบบพี่โน้ตเลย
วันหลังผมจะเปิดค่าย Modify ไป เราเปิดค่ายกันไหมค่าย
อ่ะ
uherehere Modify แล้ว
เหลืองมาเลยกัน
มา แล้วไม่ต้อง PVD หรอก
อ่า
คืออันนี้เขา
เอาสีสเปรย์พ่นเหรอเฮีย
คือ ผมว่าเรามาทำแบบ
บังพ่น
ผมว่าเราแบบกระดาษทรายขัด
<laughs> บางพ่น
<laughs> ให้มันเกิดลายของแบบเป็น
ไม่เราเอาโรเล็กไปขัดแบบสารสื่อ
unique ของเรา <laughs>
งอเวล
กรีดร้อง
ก็ สวยก็สวยในระแบบมันเหมือนนาฬิการุ่นใหม่เลยอะ
อืม
นึกออกไหม
อืม
ซึ่งค่าย original เขาก็คงไม่ได้ทำตรงนี้ออกมาเนาะ
โทษโทษโทษ
อ่าคือถ้าถามถึงมุมผมนะ แน่นอนสวยถามว่าชอบไหมชอบแม่งแปลกดิผมชอบแบบนี้อยู่แล้วแบบเอ้ยแม่งมันดูล้ำมันดูแปลกแตกต่างจากคนอื่นแม่งดีอยู่แล้วถ้าในสายของความรู้สึกนะแต่ถ้าสาย
เข้าใจ
invest ก็คงจะไม่
ก็
เหมาะถ้าพูดกันตามตรง
น่าจะเป็นแบบนั้น
ใช่
แล้วก็แล้วแต่มันก็ซื้อต่อกันได้นะมันก็เป็นผมก็เห็นมันก็วนเวียนกันไปเรื่อยๆนะ
อันนึงที่เราเล่น custom เนี่ย คือ custom มันมีจาก อันนี้คือเหมือนเขาทำเป็น limited มาถูกไหมก็ยี่ห้อนี้ทำมาปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บขาย
ครับ
ถ้าเราไปซื้อในราคาถูกขายก็คงจะมีคนซื้อ แต่ว่าจะมีอีกแบบหนึ่งที่อย่างเฮียรวยมากก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บ สั่งให้ร้านเขาทำอ่ะ อันนั้นขายต่อยากกว่านี้อีกนะ
คืออันนั้นนะก็ custom เหมือนกันแต่เป็น custom โดยตาม
อ่า
ความชอบของเฮียเลย
ตามใจเรา
ความ ชอบของเจ้าของนาฬิกา
taste ของเราเลย
ผมซื้อ Rolex มาแล้วผมส่งให้ค่ายบอกอ่ะแต่งให้กูหน่อย
เป็น
ใช่ป่ะ
แบบสี
เฮียก็ดีไซน์เลยสีอะไร
กูอยาก
นี่เลยสวนกุหลาบเลย
ติด เพชร
ฟ้าชมพูฟ้าชมพู
อยากเคลือบอะไร
อ่า
จะฝังมุกฝังเพชรอะไรเงี้ย
เพชรยอมไหมเออเพชรยอมด้วย
แล้วแต่เลย ใช่ป่ะ
อืม
อันนั้นก็มีวันนั้นผมไปขายเดโทน่าให้กับ เจ้าของร้านเพชรท่านหนึ่ง
อืม
แล้วก็ท่านซื้อไปแล้วก็ท่านจะไปฝังเพชรเองนะ
รุ่นที่เขาชอบชอบกันก็จะมีเดโทนาใช่ไหมที่เอา
ครับ
bezel ไปทำเป็นลุงลุงอ่ะ
เป็นลุงเป็นลุง
เรนโบว์เหรอเรนโบว์เหรอ
มันมีช่วงนึงเขาเรียกนี่เรียกธานอสเป็นลุงลุงเออเห็นเขาเรียก
อะไรเหรอ
อ๋อเหรอเรียกธานอสด้วยเหรอ
กันแล้วเขาเห็นยิง ad มาโอ้ยเล่นเฟซบุ๊กแล้ว ad โฆษณามาโดนก็เออก็ตั้งใจเขาจะตั้งชื่อ
เออตัวนั้นก็นี่เห็นแพงอยู่นะ
แต่ถ้าผมอยากจะเล่นนะผมก็มอง
ใช่ที่เป็นพลอยพลอยลุงลุง
พวกที่ผมเห็น Submariner ที่เอาไปแกะสลัก
เห็นกราฟ
เห็นป่ะ
อ่ะ
อ่า
ถอยมาเดี๋ยวทำให้
แกะเลยอ่ะแกะแล้วแบบลงเขาเรียกลงอะไรไม่รู้ลงสีดำๆผมไม่รู้ลงอะไร
อืม
แล้วมันเป็นลายไทยทั้งเรือนเลยผมก็แอบวันหนึ่ง
เอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะเอ้ย
เออแพงไหมแพงไหม
เราจะเอา
เอาเลยไหมล่ะ
ไม่รู้ผมไม่ได้ถามราคาเพราะว่าแต่มันสวยดี
อ๋อ
เดี๋ยวให้วินทำให้
<laughs> วินลูกชายเฮียนะครับ
ก็
เนี่ย
มีลูกชายผมนะครับโอ้เฮียโชคนี่โดนเรือนแรกแล้วผมว่าเดี๋ยวมาอีกอ่ะ
นะ
เดี๋ยวไว้
แง่
ดีแล้วดีแล้วเออ
ซื้ออีก ไม่ผมรักภรรยา
ลึกแล้วตอนเนี้ยไปละ
เอาไปไกลไปไกลแล้วนี่คือ
ก็
สุดทางไอ้สายโรเล็ก
ฝากบอก Rolex ด้วยนะครับว่าถ้ายังไม่ยอมเปิดตัวรุ่นใหม่สักทีนี่เฮียโชคจะทำรุ่นใหม่ขึ้นมาเอง
ไม่ใช่ จริงๆก็ไม่รู้จะซื้อแต่ตอนนี้ราคา Rolex ก็สูงมากไง
ครับตอนนี้ราคาขึ้นมาเยอะ
เออ ก็เลยเห็นราคาเรือนี้แล้วเออไม่ขึ้น
ก็คุ้มเลยนี่บอกได้ไหมเนี่ยโดนไปเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ย
รีวิวที่ดี
เฮ้ยไม่ได้ limited
รีวิวที่ดีต้องมีราคา
เก็บไว้
ไม่มี
บอกไม่ได้เพราะเดี๋ยวเฮียโชคขายต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวตีหัวคนต่อไปไม่ได้
บอกเลขนำหน้าได้ไหมว่าเลขอะไร
ประมาณ300,000 กว่า
อ่าเลขสาม
ก็คือก็แพงกว่าซื้อ Submarine ปกตินิดหน่อย
ไม่เยอะ
นิดเดียวนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดเดียวนะ
คือในมุมผมคือนะครับถ้าตอนที่เขาขายกัน600,000อะ Submariner มึง300,000เนี่ยคือเท่านึงแต่เนี่ยมันแพงกว่า
อืม
Submariner ธรรมดาไม่ได้เยอะมากแล้วก็ได้ความ unique ในมุมผมรู้สึกว่าเออคุ้มค่า
สวยเท่โหเหมาะกับสายแบบ unique อะ
เหมาะมากเหมาะมาก
จริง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 ก็วันนี้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็หวังว่าการซื้อของเยโยนี้จะเป็นประโยชน์ <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็ใครที่มี ใครที่มีมาคอมเมนต์อวดหน่อย อยากเห็นว่ามีรุ่นอะไรแบบไหนกันบ้างไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อย
ใครมีความรู้ก็
มาบอกได้ครับ
ส่งมาได้
เพราะว่าเราความผมรู้น้อยมากเรื่องนี้
ใช่อันนี้คือเราใหม่กับมันมากเลยเนี่ย
ใหม่มากครับใหม่มาก
มันคือเรือนแรกแบบว้าวอะไรอย่างนี้เลยก็ใครมีความรู้ใครรู้จักค่ายก็ลองคอมเมนต์มาหรือใครแบบเอ้ยมีประวัติไอ Conqueror อยากจะแชร์ก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้
ใช่เพราะเรา
ได้ครับ
อย่างที่บอกเราเป็นมือใหม่
ใช่
นะครับ
ใช่ก็
ก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ
ครับผมประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรแปลกๆมาให้ดูอีกก็ฝากติดตามด้วยครับแต่วันนี้ไปแล้วสวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
สวัสดีครั
ับ
บ